โอเคครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะฮะไทยแลนด์นะฮะใน Minecraft นะครับ อยู่ผมอีกเช่นเคยนะฮะ กับเมืองอะไรสักอย่างผมไม่ได้ตั้งชื่อเมืองเลย เอาว่าเมืองนี้เป็นเมืองใหม่อีกเมืองหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ผมพยายามจะสร้างบ้านแบบยุคกลางนะ มา วันนี้ผมตามสัญญาครับ ผมจะสร้างเกมหาต่อ ก็ในเมื่อเราสร้างบ้านยุคแบบนี้แล้ว เราคงจะหนีไม่พ้นพวกเรือสำเภานะ หรืออะไรพวกนี้ ลองดูกันครับ ผมพยายามจะทำเรือ ต้องจอดไว้ไกลไกลๆฝั่งกว่านี้หน่อย โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องทำแบบนี้ฮะ ทำเป็นเสาขึ้นมาอย่างนี้ เป็นแบนเลยฮะ ส่วนใหญ่ผมจะทำประมาณสัก เจ็ดบล็อก อาจจะกว้างไป ที่แคบเหลือแค่ห้าบล็อกพอฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเค เราก็ไปต่อเรื่อยๆฮะ ที่เราจำกัดมากครับ เราเลยทำเรือใหญ่ไม่ได้นะฮะ เนี่ยติดดอกบัวอีกแล้ว ก็ทำจากที่เราเริ่มตรงนี้ไว้ฮะ ประมาณสักสี่บล็อก ห้าบล็อกเลื่อน จะได้ใหญ่ๆหน่อย ตรงนี้สองบล็อกครับ แล้วก็ขึ้นมาอีกสองบล็อก ตรงนี้ก็ให้มันเสมอกับอันที่อยู่ใกล้ๆมันฮะ โอ้ยปวดมือแบบ ตรงนี้ก็เท่ากันครับ เราก็จะได้แผ่นอย่างนี้นะฮะ นี่คือหน้าเรือนะฮะ ต้องนั่งทุบดอกบัวออกจาก จากพื้นที่ที่เราต้องสร้างนะครับผม ผมไปได้สวอมแบบนี้มานี่ผมก็อยากจะสร้างบ้านมีดิวัลมาก ห้าบล็อก ตรงนี้ห้าบล็อก เรียบร้อย ผมนี่คงจะต้องสร้างเรือแบบนี้หลายไซส์อยู่นะ เพราะว่าท่านผู้ชมหลายคนก็ชอบเรือแบบนี้มากเลย ขอให้ผมสอนสร้างนะ อืม เออ ผมลืมพูด อ่ะ ตรงนี้ครับก็เอาบล็อกเนี่ยฮะ บล็อกสีหินสีเขียวเนี่ย มาสร้างอย่างนี้ครับ หรือไม่ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ใช้เป็นพรมก็ได้ หรือว่าความจริงเป็นไม้ก็ได้ แต่ผมชอบสีเขียวมากกว่า ไม่ ไม่รู้ทำไม แต่มันสวยดีเวลามันออกมาเสร็จแล้วนะฮะ รู้สึกเหมือนมันจะแคบนิดนึงฮะ เจ็ดบล็อก ตรงกลางอยู่ตรงนี้นะฮะ ตรงกลางนี้ ครับ ยืดตรงกลางมาสองบล็อกนะฮะ นี่คือตรงกลางนะฮะ สามบล็อก <coughs> โอ้ย ขุดปิด แป๊บ แล้วก็สร้างออกมาอย่างนี้เลยฮะ ก็ทุบข้างในออกฮะ ต้องเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะครับผม ในเมื่อที่ยังมีพอเราก็ต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์สูงสุดนะฮะ ความจริงแล้วผมชอบสร้างเรือกลไฟมากกว่าเรือสำเภานะ ไม่งั้นก็เรือแบบ เรือใหม่ๆเลย ผมชอบเรือรบนะฮะ ผมเล่นเรือรบอยู่ เล่นเกมเรือรบนะ ผมเล่นเกม Naval Frontline นะครับ ผมรู้ว่าท่านผู้ชมที่ดูผมหลายๆคนนะ ส่วนใหญ่นะ ไม่ค่อยเล่นเกมสงครามกันใช่ไหม ความจริงแล้วผมไม่ได้เป็นพวกเล่น Minecraft เหมือนเดิมครับ ผมเล่นเกมหลากหลายนะ เกมโปรดๆของผมก็ ไม่พ้นพวก แนวนี้เหมือนกัน SimCity อย่างเงี้ยผมก็เล่น แต่ถ้าเกิดว่าผมชอบมันๆ ผมก็จะเล่น World of Tank นะฮะ World of Tank Blitz นะ ถ้าเกิดว่าใครเล่นอยู่ก็ <laughs> บอกบัญชีมาด้วยนะผมจะได้รับเป็นเพื่อนนะ ว่างๆพาทูนกัน นะครับ ต่อไปก็ปู ปูไม้นะฮะ เออ หัวเรือครับ เราสามารถที่จะติดอันนี้เพิ่มได้ ควาสแลบนะฮะ ตรงนี้สามารถที่จะทำให้มันเป็น เหมือนส่วนตกแต่งของเรือนะ ทำให้มันยืดออกมาไม่เหมือนกับที่อื่นนะครับ ซึ่งไอสิ่งพวกนี้มันจะช่วยทำให้ เรือเรามัน ดูโดดเด่นขึ้นได้นะฮะ แยกออกด้านหน้าด้านหลังนะ ก็จะออกมาเป็นเรืออ้วนๆอย่างนี้นะฮะ จริงแล้วควรจะยาวกว่านี้ แต่ช่างมัน สำเภาผมคงไม่สร้าง ผมบอกแล้วผมจะสร้างเรือกลไฟ อีอี ปล่องควันครับ เหมือนเดิมอยู่ตรงกลางไงฮะ สร้างสูงประมาณสี่บล็อกนะครับหมดแล้ว อะไรอีกเนี่ย ทุกทีเวลาใช้พรมดำมันจะต้องแหลกทุกที มีปัญหาอะไรกันมากไหม โอเคครับ ควอสแลบ อันนี้ก็กลายเป็นเรือ <laughs> อะไรไม่รู้อะ จริงๆแล้วนะครับผมมันมีอีกวิธีนึงนะ เราไม่จำเป็นต้องทำปล่องควันใหญ่อย่างนี้ก็ได้ เพราะว่าพื้นที่เราจำกัดใช่ไหมฮะ เราทำเป็นแบบเล็กกว่านี้ได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องทุบไอ้พวกนี้ให้หมดก่อน โอ้ย ทำไม frame rate มัน drop แปลกๆตลอดเวลาเลย มาเราจะเริ่มเปลี่ยนเป็นควานะ เราจะทำ ที่มันไม่พอจริงๆนะ เรือสำเภาก็สร้างไม่ได้ เรือกลไฟยังสร้างไม่ได้ แล้วที่นี้จะเอาไปสร้างอะไรได้บ้าง ผมคงต้องออกสู่มหาสมุทรนะฮะ ถึงจะสร้างเรือที่มัน ไม่ต้องมาเจอแบบนี้ได้นะ ที่มันตันจริงๆ ท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมเอ้ย ท่านผู้ชมนะฮะ ที่ตันนะฮะ แล้วเกิดอะไรขึ้นกับ frame rate ผมเนี่ย drop จริง เดี๋ยวว่างๆผมจะพาทัวร์ให้ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วก็เรื่องแมปนะครับผมจะแจกภายในสัปดาห์นี้แหละครับผม แต่ว่าขอสอบเสร็จก่อนนะฮะ จะแจกวันศุกร์นะฮะ ไม่ก็เย็นวันพฤหัสอะไรประมาณนี้ เพราะว่าผมสอบอาทิตย์หลังจากปีใหม่ด้วย ผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้องให้ผมสอบตอนนั้นนะ ไปที่ไม่ดีเลยครับ ผมรู้สึก ปีใหม่ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน เพราะว่านี่แหละ มันต้องอ่านหนังสือ โถชีวิต โอเค เครื่องยนต์ฮะ ซึ่งความจริงมันไม่จำเป็นเลยนะ เราก็ต้องทำอยู่ดี ไม่รู้เพื่ออะไร เพื่อความเสมือนจริงก็ได้ ติดกระจกไปครับ เราต้องใช้เตาตรงนี้นะ ไม่มีเหตุผล เหมือนเดิมครับ ปล่องควันในตำนาน อยู่ไหน เอ้ย หาย ผมเริ่มสับสนแล้ว ช่วงนี้เล่น Minecraft Pocket Edition เยอะไปหน่อย อยู่นี่ เจอละ จะปล่องควันน้อย ความจริงถ้าวางกระถางต้นไม้ได้เป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ มันจะ มันจะน่ารักมากเลย ซึ่งมันวางไม่ได้นะ เออ ถ้าเกิดวางอย่างเงี้ย มาเอาออกไป นอกเรื่อง ต้องเอาบล็อกควาสมาครับ แล้วก็ทำแบบนี้ทำแบบนี้นะฮะ เป็นเรือที่เราไม่ได้วางแผนก่อนว่ามันจะสร้างเรือแบบนี้นะครับผม แต่มันก็น่ารักดีไปอีกแบบนึงนะ เนี่ย นี่มันเรือที่มันน่ารักมากๆ ควาสแลบนะฮะ ติดมันให้หมดเลย <laughs> ไม่มีไอเดียแล้ว คราวหน้าผมคงจะสร้างเครื่องบินนะฮะ ผมคงไม่สร้างเรือแล้ว เรือจะสร้างถ้าเกิดผมมีที่มากกว่านี้หน่อยนะครับผม ผมลืมคำนวณไปว่าที่ตรงนี้มันแคบไปหน่อย จะเป็นสวามแล้วมันก็ตื้นด้วย แต่ให้ผมสร้างได้ไม่เต็มที่นะ ก็ เอาเจ้าเรือ ลากจูงน่ารักน่ารักนี่ไปก่อนแล้วกันนะฮะ มันคือเรือลากจูงนะ ช่วย ช่วยเห็นว่ามันเป็นเรือลากจูงหน่อยนะ โอเคครับ ต่อไปเป็นการตกแต่งนะฮะ เราต้องใช้ Wooden Trapdoor นะฮะ มาตกแต่งเพื่ออะไรไม่รู้นะครับ อืม แบบนี้ฮะ อีกข้างหนึ่งด้วยครับ ตรงไหม ตรงมาก โอเค เสร็จแล้ว ติดไฟด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมชื่อเรือ ชื่อเรือถ้าเกิดว่าเราจะตั้งนะฮะเรือธรรมดาก็ เอส เอส นะ ถ้าเกิดเป็นเรือรบก็ ขึ้นอยู่กับประเทศนั้นๆนะครับผม แต่นี่เป็นเรือสินค้าน่ารักนะหรือลากจูงน่ารักน่ารักผมต้องตั้งชื่อมันว่า เอส เอส อะไร เอส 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 อะไรดี เอส เอส ลากจูง ลาก เจ ยู เอ็น จี ลากจูง จริงๆควรจะเป็น J นะ ช่างมันเถอะ อ่ะ เอาเป็นว่าจบเพียงเท่านี้แค่นี้นะท่านผู้ชม เป็นเรือที่น่ารักมากเลยนะ แล้วก็ไม่ควรจะอยู่ตรงนี้เลย แต่ช่างมันเถอะ ก็ ก็สวัสดีปีใหม่ท่านผู้ชมทุกคนนะครับ แล้วก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะ จริงผมอวยพรไปแล้วใน Facebook ผมนะครับผม แล้วก็คนที่ชอบถามว่า Facebook ผมนะ ชื่ออะไรนะครับผม ผมบอกแล้วนะว่าชื่อนี่ อยู่ตรง เอ่อ ซับไตเติลด้านล่างนะฮะ ไม่ใช่ดิ ก็ ชื่อผมก็ตามชื่อ channel นะฮะ Facebook ผม ก็มีอะไรก็สามารถจะสอบถามใน Facebook ได้นะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมโชคดีนะครับผม เจอกันอีกทีก็อาทิตย์หน้านะฮะ แล้วก็แมปก็รอผมระบุใน Facebook ก็แล้วกันนะครับผม เจอกันนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม